สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพ ยี่สิบสี่ เจลทีวี สถานีคนรักสุขภาพ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ในคลิปนี้นะคะ ฟ้าก็จะมาพูดถึง สี่ อาหารบำรุงสายตา ลดอาการเมื่อยล้าจากการจ้องจอค่ะ ทุกวันนี้นะคะคงเลี่ยงไม่ได้เลยที่จะไม่จ้องจอ ทั้งนั่งทำงานหน้าจอ ทั้งโซเชียลก็ต้องเช็ค หนังก็ต้องดู จ้องนานแบบนี้ไม่ดีต่อสุขภาพดวงตาแน่ๆค่ะ วันนี้เลยจะมาแนะนำอาหารที่กินแล้วช่วยบำรุงสายตาให้คมกริบสดใสไม่ร่วงโรยไปก่อนวัย หนึ่งนะคะ ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ค่ะ กลุ่มผลไม้รสเปรี้ยว อมเปรี้ยวอมหวาน จัดว่าเป็นแหล่งของวิตามินซี เช่น โกจิเบอร์รี่ ราสเบอร์รี่ สตรอเบอรี่ แบล็คเบอร์รี่ มัมเบอร์รี่ ซึ่งมีสารต้านอนุมูลอิสระช่วยบำรุงสายตาโดยตรงค่ะ ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดความเสื่อมของจอประสาทตา และลดการเกิดต้อกระจกได้ค่ะ สองนะคะ กลุ่มผักใบเขียวค่ะ เช่น ผักบุ้ง ตำลึง กวางตุ้ง คะน้า ล้วนอุดมไปด้วยสารสำคัญอย่างลูทีนและซีเซนทีน ช่วยลดความเสื่อมของจอประสาทตาและการเกิดต้อกระจกได้เหมือนกันค่ะ สาม ปลาที่มีไขมันสูง ปลาที่มีไขมันประเภทไขมันดีอยู่จำนวนมากก็อย่างเช่นปลาทูค่ะ ปลาแซลมอน ปลาแมคเคอเรล ปลาสวาย อุดมไปด้วยกรดอะมิโน ดี เอช เอ เป็นกรดไขมันที่มักพบได้มากในเรตินาของดวงตาของเรา จึงช่วยให้ซ่อมแซมดวงตาของเราให้กลับมาสดใส มีน้ำหล่อเลี้ยงเพียงพอลดหรือป้องกันตาแห้งได้ค่ะสี่นะคะ กลุ่มสุดท้ายก็คือไข่ค่ะ ไข่แดงเป็นแหล่งของสารอาหารลูทีนและซีเซนทีนเหมือนกันค่ะ ช่วยลดความเสื่อมของจอประสาทตา ทำให้เซลล์ต่างๆในดวงตาแข็งแรงอยู่เสมอ เป็นยังไงกันบ้างคะกับสีอาหารบำรุงสายตา ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ทุกท่านสามารถกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อติดตามความรู้ดีๆได้ในช่อง ยี่สิบสี่ เจลทีวี สถานีคนรักสุขภาพ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ